เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูนสามตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
สามเกลอเพื่อนกัน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ
วันนี้เสนอตอน ผ้าห่มหรรษา
ภาพหมู่บ้าน เห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า มีบ้านและต้นไม้ล้อมรอบ
ในวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส
เปลี่ยนภาพที่หน้าร้านขายผ้าห่ม
วันนี้ทั้งสามเกลอนัดหมายกันว่า จะไปหาซื้อผ้าห่มที่ร้านผ้าห่มแสนอบอุ่น
แป๋วแหววพูดมีภาพผ้าห่มสีฟ้าขนปุยขึ้นที่ด้านข้าง
ฉันอยากได้ผ้าห่มสีฟ้าสดใส ขนนุ่มเหมือนปุยนุ่น
ป๋องแปงพูดมีภาพผ้าห่มสีแดงผืนใหญ่ขึ้นที่ด้านข้าง
ฉันอยากได้ผ้าห่มสีแดงผืนใหญ่และไม่หนามาก
ตรงตรงพูดมีภาพผ้าห่มสีเขียวลายการ์ตูนขึ้นด้านข้าง
ฉันก็อยากได้ผ้าห่มสีเขียวที่มีลายการ์ตูน เวลาผ่านไป
ตรงตรงป๋องแปงแปวแหววในร้านผ้าห่มที่ด้านหลังมีชั้นวางผ้าห่มหลายสีหลายผืน แปวแหววพูด
ว้าว ผ้าห่มสีฟ้าสดใส มีขนนุ่มปุยถูกใจฉันที่สุด
เปลี่ยนภาพ ป๋องแปงยืนอยู่ระหว่างชั้นวางผ้าห่มทั้งสองชั้น สีหน้าผิดหวัง
น่าเสียดายจัง ที่นี่ไม่มีผ้าห่มสีแดงผืนใหญ่สำหรับฉันเลย
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงอยู่ตรงชั้นวางผ้าห่มด้านในสุด มีสีหน้าผิดหวัง
เฮ้ย ที่นี่ไม่มีผ้าห่มสีเขียวลายการ์ตูนที่ฉันชอบเลย แต่แล้วทั้งตงตงและป๋องแปงก็มองไปเห็นผ้าห่มสีส้มสดใสวางอยู่บนชั้น ทั้งคู่รู้สึกสนใจจึงเดินเข้าไปดู
เปลี่ยนภาพ เห็นมือของป๋องแปงและตรงตรงแย่งผ้าห่มสีส้ม เปลี่ยนภาพ ตรงตรงและป๋องแปงมองหน้ากันอย่างเอาเรื่อง ตรงตรงพูด
ฉันเห็นผ้าห่มผืนนี้ก่อน ผ้าห่มผืนนี้ต้องเป็นของฉัน
ป๋องแปงพูดและดึงผ้าห่มสีส้มมาจากมือของตรงตรง
แต่ฉันหยิบผ้าห่มผืนนี้ขึ้นมาดูก่อน ผ้าห่มผืนนี้ต้องเป็นของฉันสิ
เปลี่ยนภาพ เห็นมือของตรงตรงและป๋องแปง
ของฉัน
ของฉัน
ดึงผ้าห่มสีส้มแย่งกันไปมา
ของฉัน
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 ตรงตรงและป๋องแปงดึงผ้าห่มสีส้มแย่งกันจน
ของฉัน
ของฉัน
ตรงตรงล้มหงายท้องไป ป๋องแปงพูด
ฉันขอโทษนะตรงตรง นายเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
โอ้ยไม่เจ็บ แต่ป๋องแปงแย่งผ้าห่มฉัน
เปลี่ยนภาพ ป๋องแปงพูด
ฉันไม่ได้แย่งสักหน่อย ฉันแค่
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
ไม่รู้ล่ะ ฉันไม่เล่นกับป๋องแปงแล้ว ป้อง
เปลี่ยนภาพภายนอกร้านเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าตัวหนังสือขึ้นกลางภาพเวลาผ่านไปภายในร้านผ้าห่มแป๋วแหววเดินมาพูดกับตรงตรง
ตรงๆเชื่อฉันสิว่าผ้าห่มในร้านนี้ยังมีอีกตั้งหลายผืน อาจจะเจอผ้าห่มที่ตรงๆชอบก็ได้
เปลี่ยนภาพตรงตรงพูด
แต่ฉัน
เปลี่ยนภาพแป๋วแหววพูด
อุ๊ยนั่นผ้าห่มสีเขียวลายการ์ตูนนี่
เปลี่ยนภาพตรงตรงพูด
ไหนไหน
เปลี่ยนภาพที่ชั้นวางผ้าห่มด้านหลังตรงๆมีผ้าห่มสีเขียวลายการ์ตูนวางอยู่ที่ชั้นบนสุดตรงๆพูด
ว้าว ใช่จริงๆด้วยแป๋วแหวว แต่เอ๊ะ มันอยู่สูงเกินไป ฉันหยิบไม่ถึง
เปลี่ยนภาพป้องแปงพูด
ให้ฉันช่วยนะตรงตรง
เปลี่ยนภาพปองแปงพูดและเดินมาหยิบผ้าห่มให้ตรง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 รับผ้าห่มมาจากปองแปง
ขอบใจนะป๋องแปง แล้วก็ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันทำนิสัยไม่ดีใส่นาย
ปองแปงพูด
ไม่เป็นไรเลยตรงตรงฉันเองก็ต้องขอโทษนายเหมือนกันนะที่ฉันอยากได้ผ้าห่มผืนนี้เพราะมันเป็นผืนเดียวที่ใหญ่พอดีกับตัวฉัน
ตรงตรงพูด
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ แล้วฉันก็ได้ผ้าห่มที่เหมาะสมกับฉันแล้วด้วย
แปวแหววพูด
ดีใจด้วยนะตรงตรง
เปลี่ยนภาพตรงตรงยิ้มให้ปองแปงเปลี่ยนภาพที่หน้าร้านผ้าห่มแสนอบอุ่นเห็นดวงอาทิตย์หมุนอยู่บนท้องฟ้าเปลี่ยนภาพขึ้นตัวหนังสือ
น้องๆ เห็นไหมคะว่า การรู้จักให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับเพื่อนๆ แล้วไม่ว่าจะอะไรผิดพลาดไปแล้ว รู้จักเอ่ยขอโทษ รวมถึงรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เรากับเพื่อนๆ เข้าใจกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะผลิตโดยบริษัทมันเทเลนครีเอชั่นจำกัด